นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับ ท่านทุกทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง อาจารย์ยอดอยู่เวลานี้ วันนี้ เป็นวาระสำคัญของจังหวัดระยองวันหนึ่งครับ คือวันที่มีการแถลงข่าว งานคเณศจตุรถีในจังหวัดระยอง ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นปีที่ห้าแล้วครับ ปีนี้สำหรับในจังหวัดระยอง เพื่อจะให้ท่านที่มีความเคารพนับถือในองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ได้มีโอกาสมาสักการะบูชา แล้วก็เป็นพิธีเก่าแก่ที่ชาว ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาทำสืบต่อกันมาเป็นพันปีนะครับ และประเพณีนี้ก็ได้แพร่เข้ามาสู่ประเทศไทย หลายปีมาแล้ว นะครับ ในอินเดียเนี่ยเขามีการเฉลิมฉลองแห่แหนกันอย่างมโหฬารมากเลยที่มุมไบ แต่ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดกำหนดที่จะทำพิธีนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น บรรดาศิษย์ทั้งหลายผู้มีความเคารพนับถือในองค์พระพิฆเนศเนี่ย ก็ต่างแยกย้ายกันจัดขึ้น เช่นชลบุรีเขาก็จัดที่พัทยานะครับ ที่แหลมบาลีไฮ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดตากเขาก็จัดเป็นพิธีใหญ่ ส่วนจังหวัดระยองได้จัดขึ้นที่หน้าโรงแรมสตาร์นะครับ เป็นลานอเนกประสงค์ ซึ่งได้ดำเนินการตรงนี้มาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ก็มีประชาชนให้ความ สนใจแล้วก็เข้าร่วมในพิธีกรรมเป็นอย่างดีตั้งแต่ปีที่แล้ว มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมขอชวนเชิญท่านทั้งหลาย ขอให้มาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งปีหนึ่งก็มีการจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวนะครับ ที่เรียกว่าพิธีคเณศจตุรถี เป็นเวลา แปด วันด้วยกัน เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดกันยายนครับ